หลังจากที่ Unity ทรี ดี ราชาแห่ง game engine สาย indie ได้ประกาศเปลี่ยนราคา pricing ใหม่ บ้านเมืองนั้นก็ลุกเป็นไฟ ก่อนจะถูกเกม Developer boycott Unity ก็ได้กล่าวว่า อยากใช้ game engine ของฉันงั้นเหรอ เอาสิ งั้นก็จ่ายมาตามยอด install เลย เหล่าเกม Developer ที่ไม่พอใจก็พากันออกตามหา game engine หน้าใหม่ และแล้วยุคทองของเกม Development สายอินดี้ก็ได้เริ่มต้นขึ้น จัดได้ว่าเป็นหนึ่งในข่าวที่ร้อนแรงและก็สั่นคลอนวงการเกมอย่างมากเลยทีเดียว ถ้าใครตามข่าววงการเกมในช่วงนี้ จะรู้ทันทีว่าผมพูดถึงอะไร ถึงแม้จะเป็นสายเกมเมอร์ที่ไม่ใช่ Developer หรือนักพัฒนาเกม ก็คงต้องมีได้ยินข่าวกันบ้างแหละ เพราะว่ามันส่งผลกระทบในวงกว้างมากๆ มันคือเรื่องอะไรกันนะครับ มันก็คือข่าวของ Engine Unity ครับผม Unity ทรี ดี เนี่ยถือว่าเป็น Engine สำหรับ Indie Game โดยเฉพาะเลยทีเดียว แต่ว่าหลังๆก็ได้รับความนิยมในหมู่ค่ายใหญ่ๆเหมือนกันนะนะ แต่ก็นั่นแหละ มันคือเกม Engine ที่ปล่อยให้นักพัฒนาเกมได้มาใช้เครื่องมือเพื่อที่จะทำเกมของตัวเอง ซึ่งก็อยู่มาเป็น สิบ สิบ ปีแล้วล่ะ ผมในตอนที่หัดพัฒนาเกมแรกๆผมก็ใช้ Unity มาก่อน แต่ว่าผมได้สลับไปใช้ Unreal Engine ตอนที่มันปล่อยฟรีนั่นเอง นับได้ว่าในวงการเกม Engine เนี่ย ถ้าไม่นับเกม Engine เฉพาะในสตูดิโอหรือ In-house Engine มันก็จะมีอยู่ไม่กี่ค่ายที่ทำ Engine ออกมาแข่งกัน หลักๆเลยก็คือ Unreal Engine แล้วก็ Unity นี่แหละ เหมือนคู่ปรับตลอดกาลอารมณ์เหมือนโกคูเบจิต้าหรือว่านารุโตะซาสึเกะอะไรอย่างนี้เลย คือแข่งกันมานานแล้ว หลังๆก็จะมี Godot Engine เข้ามาแข่งด้วยนะฮะ นับได้ว่าเป็นเกม Engine ที่นิยมระดับต้นๆเลย แล้วมันเกิดอะไรขึ้นนะครับ เมื่อไม่นานมานี้ Unity เนี่ยได้ทำการเปลี่ยนแนวทางการเก็บเงินผู้พัฒนาหรือ pricing ก็แน่นอนแล้วว่าการทำเกม Engine เนี่ยมันมี cost การทำการพัฒนาค่อนข้างเยอะ เขาก็ต้องหาทางเก็บเงินเพื่อที่เอาไปรายได้ในบริษัท ผมไม่แน่ใจว่าก่อนหน้านี้เขาเก็บยังไง แต่ว่าโมเดลที่ออกใหม่เนี่ยเป็นอะไรที่ค่อนข้างบ้าบอมากๆ
This is blasphemy. This is madness.
ชนิดที่ว่าผมก็อึ้งเหมือนว่าทำไมมันผ่านบอร์ดบริหารมาได้ยังไง คือเขาคุยยังไงว่ามัน work ในการออกวิธีการคิดเงินแบบใหม่มันเนี่ยทำให้ Developer Indie ทั่วโลก ไม่ใช่แค่ Indie ด้วย ผู้พัฒนาเกมทั่วโลกนี้ดีกว่า ต่างก็ลุกฮือต่อต้านกันแบบเป็นเอกฉันท์ไปในทางเดียวกัน เรามาดูกันดีกว่าว่าอะไรคือในส่วนที่ทำให้คนนั้นไม่พอใจนี่ครับผม คือ Unity เนี่ยมันจะมีการสมัครหลาย tier จะมีขั้น Personal ธรรมดา Unity Pro Unity Enterprise ก็คือจะต้องจ่ายเงิน ผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นรายเดือนหรือรายปีนะ เพราะผมก็ไม่ได้ใช้นานละแต่นี่ครับ ถ้าคุณ สมมติว่าคุณเป็นนักพัฒนาระดับธรรมดาแล้วกันนะ ไม่ได้จ่ายเงินขั้นโปรหรือ Enterprise ถ้าเกมที่คุณวางขายเนี่ย ถ้าทำเงินได้มากกว่า สองแสน ดอลลาร์ ยู เอส ดี ภายใน หนึ่ง ปี แล้วก็อันนี้ฮะ นี่ก็คือจุดที่ทุกคนหัวร้อนกัน ก็คือยอด install ครับ ถ้าคุณมียอด install มากกว่า สองแสน ขึ้นไป เขาจะเริ่มคิดตังค์ นี่คือจุดที่ผมมองว่ามันระยำมาก คือถ้าเขาคิดเปอร์เซ็นต์ต่อ copy ที่ขายได้ นี่ผมว่าสักคำก็ยังแฟร์อยู่ แต่ว่าเขาจะชาร์จเพิ่มต่อ หนึ่ง ยอด install หมายความว่ายังไงนะครับ คือหลังจากที่เกินเกณฑ์ที่ผมได้พูดไปแล้วเนี่ย การ install หนึ่งครั้ง หลังจากนี้เขาจะคิด ศูนย์จุดสอง ดอลลาร์ต่อการ install หนึ่งครั้ง
What? Are you are you out of your mind?
มันแย่ยังไงนะฮะ นั่นก็หมายความว่าถ้าเกิดผมซื้อเกมมา ผมเล่นจบไปแล้ว แล้วผมเปลี่ยนคอมใหม่ หรือว่าผมไปเล่นโน้ตบุ๊กหรือคอมเครื่องอื่น แล้วผมลง install อีกครั้งหนึ่ง มันก็จะคิดตังค์ developer เพิ่มอีก ศูนย์จุดสอง ดอลลาร์ต่อการ install หนึ่งครั้ง อันนี้ผมกลัวมากเลยว่า ตื่นมาอยู่ดีๆอ่ะอาจจะเป็นหนี้ได้ล้มละลายได้ แต่ว่าผมก็ไปดูรายละเอียดอีกทีนึง คือตอนแรกนโยบายมันอนาถกว่านี้มากๆ คือมันโลภกว่านี้มาก แต่ว่าหลังจากที่โดนกระแส backfire กลับไปเนี่ย Unity ก็มีการเปลี่ยนนโยบายบางส่วน เพราะว่ามันมันเกินที่จะรับไหวถ้ามารูปแบบเนี้ยมันไม่มีใครกล้าใช้ engine แน่ๆ แล้วถ้าคุณสงสัยว่าแล้วถ้าคอมเครื่องเดียวกันอ่ะมันลบแล้วลงใหม่ มันจะคิดตังค์ไหม ตอนแรกมันคิดครับ แต่หลังจากโดนกระแส backfire ไปก็เลยมีการเปลี่ยนว่าไม่เราไม่ได้คิดเอ่อ same device อ่าแอบเปลี่ยนจริง ๆ แล้วมันมันตอนแรกมันนับ คือถ้ามันเป็นนโยบายเดิมเนี่ยคือมันเชี่ยมากเพราะว่าคุณนึกภาพดู สมมติว่ามีคนเกลียดเกมใดเกมหนึ่งใช่ไหมมันมันอยากจะให้บริษัทนั้นมันเจ๊ง คุณก็แค่ uninstall แล้วลงใหม่สแปมแป๊บหนึ่งก็ bankrupt แล้ว แล้วแสดงว่าเขาต้องคอย track เครื่องเราตลอดด้วยว่าเรา install ไปหรือยังอะไรประมาณนี้ และอีกมีหนึ่งปัญหาที่ผมว่าเขาจะแก้ยังไง ก็คือการโหลดเถื่อน หมายความว่ายังไง หมายความว่าถ้ามีคนโหลดเกมเถื่อนของเราไป แล้วเราใช้ Engine Unity เนี่ยเขาจะใช้วิธีไหนในการดักจับว่ามันคือของเถื่อน คือใน คิว แอนด์ เอ เนี่ยเขาก็บอกมาว่าอ่าเราจะจะช่วยจัดการปัญหาให้สำหรับคนที่เป็นเหยื่อการโดนเล่นเกมเถื่อน การ install แบบไม่แฟร์แบบไม่ต้องการอะไรอย่างนี้ แต่ว่าเขาไม่บอกวิธี คือฝรั่งเขาเรียกว่า trust me bro เชื่อเราเถอะเราจัดการได้ แล้วไม่จัดการยังไงอะวิธีการดักจับเกมเถื่อนอะสมมติว่าเราเอาเกมไปลง itch dot io ลง Steam ลง จี โอ จี ลงเว็บขายเอง มันจะจับยังไงว่าเนี่ยเกมเถื่อน แล้วคุณนึกภาพดูเฮ้ยเกมขายไม่ค่อยออกเลย แต่ตื่นเช้ามาเราต้องจ่ายตังค์แบบติดลบให้กับ Unity เพราะมีคนโหลดเถื่อนเยอะกว่า ซื้อเกมจริง แล้ว install อย่างเงี้ย install แล้วลบลงลงใหม่เอ้ย install แล้วลง crack ไม่ติด install ใหม่อีกรอบหนึ่งเจ๊งกันพอดี แล้วอันเนี้ยผมเท่าที่ผมอ่าน คิว แอนด์ เอ มาเนี่ยผมไม่เจอเรื่องเกมฟรีนะ หมายความว่าต่อให้ลงเกมฟรี มันก็จะชาร์จ install เราอยู่ดี โอ้โห อันนี้ก็ตายดิ คือทำเกมฟรีการกุศลแล้วก็โดนหักตังค์อยู่เหรอ หรือแม้กระทั่งเว็บไซต์ คือก่อนเปลี่ยนนโยบายเนี่ย ถ้าเรา เอฟ ห้า หนึ่งครั้ง มันก็ถือว่าเป็นการ install หนึ่งครั้งแล้วในเกมเว็บไซต์ โอ้โห ถ้าเรา เอฟ ห้า สักสิบครั้งเนี่ยเสียตังค์ไปเท่าไหร่อ่ะสองดอลนะโอ้โห จะบ้าเลย รวมถึงเกม demo เกม demo ที่มีแค่ด่านด่านเดียวอะไรนี้เขาอาจจะไม่นับ แต่ว่าถ้าเกม demo ที่สามารถปลดล็อกเกมเต็มได้เขาก็ชาร์จ install เราเหมือนกัน และอีกอันหนึ่งที่อ่าผมว่าเดือดร้อนและโดนชาร์จโหดสุดน่าจะเป็นมือถือ เพราะว่าการ install แอปหนึ่งครั้งก็ถือเป็นการนับหนึ่งดาวน์โหลดหนึ่ง install ละคือสมมติว่าเราล้างเครื่องหรือมึงจับ device ยังไงว่าอันนี้เป็น device เดิม คือถ้ายิ่งเป็นนโยบายเก่านะ install ลบลบลงแอปใหม่นี่มันก็เป็นเรื่องที่ง่ายและไวมากว่าเครื่องเต็มความจำเต็มอะไรเงี้ยต่อให้มันไม่นับ device ซ้ำมันก็เป็นอะไรที่ไม่แฟร์อยู่ดี ถ้าชาร์จต่อหนึ่ง copy ผมว่ามันยังดูเป็นธรรมมากกว่านี้เลย และนโยบายนี้มันส่งผลกระทบต่อเกมที่ขายไปแล้วในอดีตด้วย หมายความว่าคุณขายเกมที่ใช้ Unity ไป ห้า ปีก่อน นโยบายนี้ก็ apply กับคุณเหมือนกัน อยู่ๆคุณก็โดนหักตังค์ทั้งที่คุณอาจจะไม่มีรายได้แล้วก็ได้ หรือว่ารายได้มันน้อยเกิน โดยที่เราไม่ยินยอม ซึ่งมันค่อนข้างไม่แฟร์เอามากๆ แล้วถ้าพวกเกมที่มันอยู่ใน Game Pass ล่ะ PlayStation Plus หรือว่าพวกที่อยู่ใน service ต่างๆ ที่จ่าย Subscription รายเดือน เขาจะเก็บตังค์ยังไง ถ้ามีการ install Unity เขาบอกว่าเขาจะไปเก็บกับเจ้าของแพลตฟอร์มนั่นเอง อู้หูเอางี้เลยเหรอพี่ ผมว่าเรื่องนี้ยังอีกยาวและมันแน่ๆ มารอดูดีกว่า แต่ผมกลัวผลเสียที่ว่าทั้งหมดเนี่ยมันจะไปตกภาระเป็นของผู้บริโภคแบบว่าไม่รู้จะแก้ยังไง วิธีแก้ก็คือขึ้นราคาเกม หรือว่าเจ้าของแพลตฟอร์มเขาก็ต้องหักเปอร์เซ็นต์เพิ่มเพื่อต้องเอาตังค์ไปจ่ายให้กับ game engine ทำให้ผู้พัฒนาเกมเขาก็ต้องขึ้นราคาเกมอะไรประมาณนี้ซึ่งก็อยากให้เกิดขึ้นเลย นั่นแหละฮะทำให้เกิดการ backfire ขนาดใหญ่นะ Developer มารวมกันจู่โจม Unity อารมณ์เหมือนสเกลระดับ Avenger อะรุมตีธานอสเลย และผู้ที่เดือดร้อนเนี่ยก็ไม่ใช่แค่เกมอินดี้เล็กๆด้วยนะ ผมจะ list ให้ดูว่ามันมีเกมอะไรบ้างที่มันใช้ Unity และผมว่าเขาคงไม่นิ่งเฉยแน่ๆ ถ้ามันมาไม้นี้ ผมเชื่อว่าทุกคนก็ต้องเคยได้ยินชื่อเกมเหล่านี้แน่ๆ อย่างเช่น Among Us Cuphead Fall Guys Hollow Knight Pokemon Go Ori and the Blind Forest City Skyline Subnautica Hearthstone Marvel Snap Seven Days to Die Valheim แล้วก็พวกเกมวีฟต่างๆ Fate Grand Order Nikke ใช่ละเกมตูดของคุณก็จะโดนชาร์จตังค์เพิ่ม รวมถึงทั้งหมดที่อยู่ในค่ายมิโฮโยด้วยเช่นกัน และมีอีกมากมายที่ผมได้พูดถึงสรุปคือว่าเป็นเกมใหญ่ๆทั้งนั้นแหละที่เขาได้รับผลกระทบ และนั่นเองนะฮะใน Twitter หรือ X ก็จะมีการออกมาติด Hashtag เรียกร้อง Unity กันเพียบถึงขั้นบางเกมขู่ลบเกมตัวเองทิ้งเมื่อมีการเริ่มนโยบายนี้ขึ้น อย่างเกม Cult of the Lamb นะเขาบอกว่าเขาจะลบเกมนี้ทันทีถ้านโยบายนี้มัน launch หนึ่งมกราคมปีหน้า มันเป็น การส่งเสริมอุตสาหกรรมเกมในทางที่ผมว่ามันค่อนข้างแย่มากๆ เพราะว่าอย่างเช่นเกมฟรีเนี่ยเขาก็ต้องพยายามหาหนทางให้เขาไม่ล้มละลายด้วยการใส่ microtransaction เข้าไปใส่โฆษณาเข้าไปเยอะๆเพื่อให้มันคุ้มต่อการโดนชาร์จค่า install แต่ผมก็ไม่ค่อยแปลกใจเท่าไหร่ เพราะว่า ซี อี โอ คนปัจจุบันของ Unity เนี่ยเขาเป็นอดีต ซี อี โอ ของ อี เอ ในช่วงที่คนเกลียดที่สุด
Hey, I'm not surprised, motherfuckers.
แต่ว่าต่อให้ Unity เขาถอนทุกอย่างจากนโยบายใหม่เนี่ย มันไม่ใช่ว่าทุกอย่างมันจะจบหรือว่าหายกันเหมือนเดิมนะ
You think you could steal from us and just walk away?
Yeah.
มันอยู่ที่ความเชื่อใจครับ ความมั่นคง ความแน่นอน แบบว่าเราทำเกมมาอยู่ดีเนี่ย มันจะบ้าจี้เอานโยบายชาร์จเงินแบบใหม่โผล่มาหรือเปล่า แบบไม่มีปี่มีขลุ่ยแบบที่เราไม่ยินยอม อะไรเงี้ย คือใครๆก็คงไม่อยากจะทำด้วยหรอก เพราะว่ามันไม่เป็นธรรมกับ user ด้วยไง อยู่ๆเปลี่ยนแนวทางกลางอากาศอะไรเงี้ย โดยที่ไม่บอกเรามาอีกทีคือชาร์จตังค์แล้วอะไรเงี้ย ไม่มีใครอยากจะทำ engine ที่ไม่เห็นหัวนักพัฒนา indie หรอกครับ ซึ่งผมก็เห็นใจนะ เพราะว่าบางเกมเนี่ยทุ่มทุนไปเยอะละทำไป สองสาม ปีใกล้จะวางขายละทำไปครึ่งทางเขาถอนตัวไม่ได้ฮะก็ต้องจำใจทำต่อให้เสร็จแต่มีผู้พัฒนาหลายเจ้าที่เพิ่งทำเกมได้ไม่นานหรือว่าเพิ่งเรียนรู้เขาพร้อมที่จะโดดหนีไปใช้ engine อื่นทันที เพราะเขามองว่าระยะยาวเนี่ยมัน work กว่า บางคนเป็นนักพัฒนาที่มีประสบการณ์กับการใช้ Unity หรือสอนทำคอร์สเรียนต่างๆ คืออยู่กับมันมาเป็นสิบปีอ่ะเขาบอกว่าเขายอมทิ้งความรู้เนี่ยเพื่อไปเรียนรู้ใหม่ เพราะว่าเขาไม่เชื่อใจ Unity แล้ว มันทำให้เกิด domino effect ครับเพราะว่าทุกอย่างมันจะล้มคลืนไปตามๆกัน คนแห่กันย้ายหนีไปหมด และ engine ที่เขาหนีไปกันเนี่ย มันก็จะมีอยู่ สอง เจ้าที่ค่อนข้างเป็นตัวเต็งระดับต้นๆเลยแล้วกัน อย่างแรกเลยก็คือ Unreal Engine อันนี้เป็นการเขาเรียกว่าไงเดียเหมือน Unity เขา marketing ให้ Unreal Engine แบบฟรีๆไปเลยนะ ความฮอตนี่เพิ่มขึ้นแบบชัดเจน แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือ Godot Engine นั่นแหละ เป็น Engine ที่ผมว่านักพัฒนา indie เนี่ยมีโอกาสจะย้ายไปใช้เยอะ เพราะว่ามันเป็น Open Source แล้วก็มีฟีเจอร์อะไรเกี่ยวกับ สอง ดี เยอะกว่า Unreal Engine ซึ่งมัน flexible มากกว่า Unreal พอสมควรเลยมั้ง ผมก็ไม่เคยใช้เหมือนกันแต่ดูหน้าตาก็ดูดีอยู่ น่าจะเป็นบ้านหลังใหม่ของนักพัฒนาเกมอินดี้ซะเยอะนะ ส่วนใครที่จะย้ายมา Unreal Engine ก็ welcome ครับ
Welcome to the family, son.
ถือว่าผมรู้สึกโล่งใจนิดนึงที่ว่าผมใช้ Unreal Engine ก็เลยไม่ได้มีผลกระทบมาก แต่ขอร้องนะ Epic อย่าอย่าทำอะไรแบบนี้แล้วกันนะ แต่ผมก็เอ่อเขาเรียกว่าไงดีสบายใจระดับหนึ่งเพราะว่า Epic เนี่ยเขารวยจาก Fortnite คือ Fortnite เป็นแหล่งทำเงินชั้นยอดของเขาอะนะ คือถ้าใครใช้ Unreal Engine มานานเขาจะรู้ว่าไอ้ Epic เนี่ยเขาออกนโยบายมาช่วยนักพัฒนาที่ใช้ Unreal Engine เขาเยอะพอสมควรเลย อย่างแจก Asset ฟรีทุกเดือน แล้วก็มีการเอ่อเปลี่ยนนโยบายการชาร์จเงินต่างๆ ให้มันแฟร์ขึ้น คืออย่างปัจจุบันเนี่ย Unreal Engine คุณจะโดนชาร์จเงินก็ต่อเมื่อเกมของคุณนั้นทำเงินไปแล้ว หนึ่ง ล้านดอลลาร์ เขาจะชาร์จ ห้ ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าแฟร์ดี ถึงเรื่องนี้มันจะเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับ Developer ซะส่วนมากนะ แต่ว่ามันกระทบต่อสายเกมเมอร์พอสมควร มันอาจจะมีการหยุดพัฒนาเกมบางเกม เพื่อที่จะย้ายไป engine ใหม่ หรือโมเดลการทำเกมที่เน้นไปทางเกมฟรีและเน้นต่อตังจาก Microtransaction มากขึ้น หรืออาจจะมีgame engine เกิดขึ้นมาใหม่ อาจจะเป็นระลอกใหม่ก็ได้ มันเหมือนการเปลี่ยนถ่ายยุคสมัยเลยก็ว่าได้มั้ง เพราะว่ามันก็ถือว่าเป็นข่าวใหญ่ของวงการเกม ก็ต้องมาติดตามกันต่อไปว่า Unity มันจะเจ๊งหรือเปล่า เพราะว่าตอนนี้สภาพตลาดหุ้นก็เหมือนจะตกต่ำที่สุดในรอบในไม่ใช่ดิ ตั้งแต่เข้าตลาดหุ้นมาเลยมั้งเนี่ย ก็รู้ว่าเขาจะแก้ยังไงจะปรับยังไง แต่ว่าน่าจะ return ยากอยู่ มันเสียความเชื่อใจไปแล้วไง ดูทรงแล้วเนี่ย Godot Engine น่าจะมาแทนที่ และยอดการ search ก็พุ่งกระฉูดเลยทีเดียว แต่ก็น่าใจหายอยู่นะ เพราะว่าผมก็รู้จักมาเป็น สิบ กว่าปีแล้ว Unity เนี่ย ไม่คิดว่าจะมาตกม้าตายด้วยนโยบายที่โลภหน้าเงินขนาดนี้ มาอัปเดตกันหน่อยดีกว่า ก่อนจะทำคลิปนี้เสร็จเนี่ย มันก็มีอัปเดตใหม่จาก Unity ว่าเขารับฟังเสียงจากทุกคนและจะพิจารณา policy นี้ใหม่ อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงหรือว่าถอนออกก็ต้องรอดูกันต่อไปเพราะว่าแล้ววันทนกระแส community ไม่ไหวหรอกการ backfire มันแรงเกินไป และมาส่งผลกระทบต่อวงกว้างมากเกินที่จะ launch policy นี้ให้เกิดขึ้นจริงได้
We're sorry. Sorry. I'm deeply sorry.
ก็ถือว่างานจบคลิปครับคือเป็นคลิปเรียกว่าคลิปฉุกเฉินแล้วกัน ผมรีบทำมาเพราะว่าเป็นข่าวร้อนข่าวแรงเรื่องใหญ่สำหรับสายพัฒนาเกม ผมก็ไม่อยากจะปล่อยผ่านไปนะ ก็ไม่ได้มีการเขียนสคริปต์อะไรมันพูดสดๆ อาจจะผิดพลาดไปได้บ้าง คิดเห็นยังไงกันบ้างครับกับเรื่องนี้นะฮะ ลองคอมเมนต์กันได้ ฉะนั้นก็ขอขอบคุณทุกท่านที่คอยติดตาม คอยกดไลค์ Subscribe กดแชร์ต่างๆนานาและคนที่สมัครสมาชิกด้วยนะครับ นับตั้งแต่ระดับ fanboy เลย ขอบคุณทุกคนมาก แล้วก็ระดับ Epic Boy เริ่มจากคุณเดมอนเอ็มอิมาเตอร์และคุณนีโอออมยี่สิบสี่นะครับ และระดับ Legendary Boy เริ่มจากคุณโอเว่นหกเก้าสามหก คุณพงชนกโคจานนท์และคุณ Village Hope นะครับ ขอบคุณทุกคนมากสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน ขอให้ทุกคนมีความสุขครับ